Sod off. Got bloody lipstick on.
You do.
Come here.
It went all wrong.
Oh, you like doing it to me. Come here.
Why? I already got some.
Let me, let me do something to you. Let me do something to you.
เมลี่เพิ่นจะไป ทาลิป
I didn't even put any on you.
Come here. Look, come here. Let me do a little bit on you.
I didn't.
I'll do it right. Come here.
<laughs> No, you won't.
Let, come here.
You'll do it on my head.
ให้พ่อทาให้ ดีๆเมลี่
I won't.
เพิ่นว่าจะไปทาให้พ่อเพิ่นเพิ่นลืมเปิดที่เราเมลี่เห็นไหม
<laughs>
Come round. Come here. Let me do a bit more on your lip. Come here.
Ah! No, you come here.
I just got a bit on the lip.
<laughs> You make it messy.
No.
<laughs>
Oh, no, come here.
You make, you make a mess.
I won't mess it. Well, it's on your face now.
ไม่ เข้า เอาเมลี่ให้พ่อทาให้ทำปากดีๆทำปากดีๆโอ้ไม่เข้าเมเหมือนแมวเลย
Mustache!
Like me.
ป่ะนี่เมลี่เหมือนแมวเลย
Shit on you. Leave me alone.
อย่าไม่ใส่หัวพอทาปากกันทาลิปเนี่ยทาต้องลิปเนี่ยทาลิปเมลี่ทาทาลิปสวย
Get off, you silly son.
I got it.
You'll have it everywhere.
ๆ
Not on my hair.
ก็ลูกหรือไม่ล่ะ
Can't look at the mirror.
You're wasting that.
Beautiful. Beautiful Michael.
No, you did it first.
Beautiful. You smiling Michael smiling. นี่รีบมาท่าหมองลิบเนาะอันนี้ดัง ดำหมดล่ะ
You're wasting. Do you use that side?
No, I don't like that color.
It's like she's had a, it's like she's had a nose at somebody's arse.
Look at, look at that. I did it with lips.
Done that?
Me.
What you got on you?
It's shape.
ไหนได้ดีอยู่ไหนเลยสวยไหมได้ดีไปล้างเอาบ่ไหนไหมเข้า
Oh, there's pretty.
ไม่ Didn't see come come this way.
How do you get the bloody stuff off?
How's it come off?
เมลี่อันนี้ไมเคิลดิ this
Well, it come off with soap, doesn't it?
ไหนลูกลูก
Hilarious.
Ah, nah, nah, nah.
หน้าแดงเลย โอ้สวย beautiful darling my husband beautiful
Is that how you take it off?
Yeah.
Do you soap?
ถูกไหมลี่เก่งไหนดูนะเช็ดปากออก สีมันดำแม่ไม่ชอบนั่น
It's all over here. Press that to hear me. I mean that.
That one.
Yeah, and I'll take this.
Where are you going then?
In the sunroom.
Oh. I can hear you. Eh?
Did you hear anything?
I have been saying something.
No, you have to press that to say something. No, press that to listen to me and press that to talk.
Oh.
Press that one. Say anything.
I'm reading.
Okay.
What are you doing?
Nothing.
Oh, that's nothing. <laughs> That's only you do.
No, it isn't.
Nothing. Oh.
เสียงหัวนางห้าโมงเย็นนะพี่น้องค่ะนี่ห้าโมงเย็น ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกห้าพี่น้องค่ะเห็นสีขาวๆนั่นคือดอกกระเทียมที่บานแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะเมรี
สวัสดีค่ะ Is that why
ดูด้วยเวลาสวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
Oh, sorry, cat
<laughs> สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเด้อ พาทุกคนมา เดินป่าจ้ะ เนาะพี่น้อง ซึ่งเป็นกิจกรรมโปรดของครอบครัวเรา ตอนนี้ห้าโมงเย็นพี่น้องขาเบิ่งสภาพ ห้าโมงเย็น วันที่คุณย่ามากินข้าว ย่าเขากลับบ้านแล้วทรายถึงพวกทรายถึงได้ ออกมาเดินน่ะนะจ๊ะเนาะต้องได้ออกมาถ้าเป็นวันหยุด ถ้าฝนไม่ตกพี่น้องค่ะ เนาะทรายพามาเดิน ช่วงนี้เป็นช่วง ดอกบลูเบล ดอกบลูเบลออกเยอะ ถ้าเห็นเดี๋ยวจะถ่ายให้ให้ดูพี่น้องค่ะ แล้วก็เทียมป่าก็ลังกำลังบานพี่น้อง หมายถึงว่าดอกมัน กำลังบานหนุนขาวสะพรั่ง เห็นหนุนเห็นม่วงม่วง เขาเรียกบลูเบลเนาะ ไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่สีม่วง แต่ว่าดูเป็นสีม่วงนะพี่น้องเนาะ ไปใส่จะพายออกไปให้เบิ่ง ก็จัดทางไว้ให้คนเดินพี่น้องคะ โอ้ยบลูเบลสวยมากเลยพี่น้องเอ้ยบลูเบล แต่เข้าไปใกล้ไม่ได้ เพราะมันเป็น ข้างในนั้นเขาไม่ให้เข้าถ้าเขากั้นรั้วแบบนี้พี่น้อง ให้ให้ถ่ายให้ดู สวยมากพี่น้อง เสียดายมาค่ำ เดี๋ยวป่าหลังๆไปจะไปตอนกลางวันมันจะเห็นแบบสวยๆ เห็นชัดๆ แต่นี่ได้มาเดินช่วงเย็นก็เลยถ่ายให้ดู ช่วงเย็นๆนะพี่น้อง หน้าร้อนมันจะมืด ช้าคุณละเกือบสองทุ่มถึงมืด เรามานี่ห้าโมงเห็นไหมปลาป่ากระเทียมเนี่ยนะดอกบานสีขาวเต็มสวยไปอีกแบบนะพี่น้อง ดอกกระเทียมป่า เรามาค่ำ แต่เราก็ถ่ายแบบค่ำๆให้ดูนะคะ พี่น้องค่ะ เนาะ เขาจะมีทางจัดไว้ให้เรียบร้อย คุณไปตามทางเลยเขาจะชี้ว่าคุณไปทางไหนได้นะพี่น้องคะ คือ ตรงไหนที่เป็นสาธารณะทางที่ให้เดิน เขาจะมีลูกศรชี้ให้ นี่เห็นบ่ แบบนี้ตัวอย่างนะพี่น้องนี่ ไปทางนี้ไปทางนี้เขาจะบอกนะ นั่นแหละจ้ะ ปาด พี่น้องจ๋า ดอกกระเทียมโอ้ย หอมหอมพี่น้อง หอมมาก หอมเหมือนกระเทียมดองเลยนุ่นบลูเบล
Mum, look, what's the fresh garlic?
จ้ามันพ่อลูก
Can you pick it?
หนูไม่เอาลูกใส่ถือแล้วมันอันนั้นพี่น้อง ถือแล้วเดินไปนี่มันมันอันนั้นมันสั่น อันนี้เป็นกล้องมือถือ
Mum, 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 mum,
จ้า ลูก
mum, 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 mum.
อ๋อ thank you darling ดอกอะไรนี่ลูก
Yeah, there's there's some bluebells down here.
bluebell
There's a lot down here. Oh, there's a lot right there.
จ้ะแม่รู้อยู่แล้วเข้าไปนั้นไม่ได้ลูก
Well, you can just look. A lot right there.
จ้ะเยอะ
Go on, let's go then. I got a No.
Have a guess.
Horses.
Yep.
เยอะตรงนี้พ่อบอกว่า เวลาคนขี่ม้าเขา เขาใช้ตัวนี้
Remember when I was little here, Dad?
เปิดเพราะมัน สูงอะนะจ๊ะเนาะ
Remember when I was little? Right here.
อัน นั้นแกะพี่น้อง
What type of sheep are these?
อุ้ยถ้ามันแบบอากาศ
What type of sheep are those, Dad?
เห็นแจ่มๆก็จะ
Shaggy sheep.
สวยนะพี่น้องเนาะ
Okay.
She wore a yellow ribbon. She wore a yellow ribbon.
Wait, which tree?
Da, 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 da.
Mitten, oh, glove.
Dandelion Dandelion เวลามันโตมามันก็นี่แก่มาจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวใส่จะหาดอกให้น้องเมลีเป่า คนโบราณเขาเชื่อนะว่า
Wait.
เป่า
Did you wish for something?
แล้ว นี่ถ้ามันแบบว่ากี่ครั้งหมด ก็แสดงว่าบอกเวลาน่ะนะแบบเขาเป็น เอ้า
How many times?
อย่าหมายถึงบอกเวลาว่า time เป่าจนเป่าไปแม่จะนับ
Do I make my wish in my mind?
แล้วแต่เอาเอาเร็วๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหมดแล้วหก <laughs> นี่หกหมดแล้ว ก็ประมาณหกโมงประมาณนั้นสินะ
My,
แต่ว่าตอนนี้มันห้าโมงกว่าๆพี่น้อง
my wish.
อันนี้คือแบบว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาเนาะ
Is that what time I get my wish?
ผู้ เฒ่า <laughs> คือว่า time is it ตอนนี้ถ้าเราไม่รู้นะเขาก็เพิ่นหมายถึงว่าเพิ่นเอามาเป่ากันเล่นเล่นเด็กน้อยเล่นเขาเออถามเวลากันเล่นเล่นเฉยๆลูกดอกนี้
Mm.
อันเป็นอันนั่นเด้เดนดี้ไลอันเป็นอะไรนะเขาเรียก เป็นวัชพืชนะนี่พี่น้อง ที่เขาเก็บกินน่ะใช่ไหมที่คนหลายคนเขาเก็บกินเป็นเขาเรียกฟันสิงโตน่ะใช่ไหมพี่น้องใส่กับบลูเนาะนี่ สวยเนาะพี่น้องเนาะสวย นี่แหละ ไมเคิลว่า tell time พี่น้อง tell the time tell the time เป่าไปกี่ครั้ง one o'clock นี่สินะ two three four five ยังเหลืออยู่ <laughs> ไม่ถูกหรอก <laughs> เพราะว่า เสียงเป่าเด้อว่ามันเสียงตดพี่น้อง <laughs> ว่าตอนนี้ห้าโมงกว่าๆเนาะ ไม่ใช่ อันนี้มันยังเหลือเลยเป่าไปห้าครั้ง แต่ว่าเขาพูดกันเล่นๆนะนะพี่น้อง
Is it Spanish? I don't know.
Bluebell แต่ว่าเหมือนสีม่วงเนาะเหมือน purple <laughs> พี่น้องมันมีสองสปีชีส์เดียวเขาว่า อันนี้ไมค์บอกว่าเป็นของ English one แต่ว่าไม่รู้มีความแตกต่างนะ มันมีความแตกต่าง นี่
Slug.
Slug หรือ slug
Slug.
ฮะ พูดชัดๆอืม
Slug.
เห็นไหม
To walk all the way from there to there.
จ้ะ เห็นไหมมัน
It's stuck in it so many years.
ตัวนี้นะ มันกินผักแม่เวลากินผักนะจอยนี่เห็นไหม กินพวกพืช พวก อะไร
Does it eat grass?
ว้าวมันไม่ชอบกิน grass ไปลูกปะ มันกินพวกเป็นผักไปลูกปะ
Come on.
เดิน
Ah.
เดี๋ยวข้ามก่อน
I want it to be my pet.
ว้ายมันจะเอาไปเลี้ยงได้ไง <laughs> เลี้ยงไม่ได้ลูก เพราะมัน
Let it eat your cabbage.
ย่ามันกินผักในสวนกินพืชที่ daddy ปลูกนั่นเห็นไหมเขาต้องใช้ยาฆ่า
We've seen a slug.
Yeah
Uh-huh.
Forget me not พี่น้องค่ะ Forget me not ออกสีฟ้าฟ้าๆนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอันนี้มันทำไมออกสีนี่ ธรรมชาติทางเหนือของอังกฤษก็จะแบบนี้พี่น้องค่ะ อันนี้ไม่มีแดดเลยนะ แล้วก็ค่ำด้วย ค่ำแล้วหมายถึงว่าห้าโมงครึ่งแล้วล่ะตอนนี้ ลูกพี่น้อง bluebell ตะสะออนแฮะแต่เข้าไม่ได้ป่านี้ เดี๋ยวจะไปเข้าป่าที่เขาอนุญาตให้เข้า อันในนั้นเนี่ยคือ เป็นป่าที่เขาสงวนที่ไม่ให้เดินเห็นไหมพี่น้อง อยู่ข้างทางนะนี่ใส่เข้ามา หมายถึงว่านี่ ใส่เข้ามาขาย หมายถึงนี่ <laughs> จากถนนเนาะคุณเห็นไหม blue ไปทั้งหมดเลยพี่น้อง คือเขาไม่ให้เข้า เดี๋ยวใส่จะพาไปป่าที่เขาให้เข้าเดินชมนะพี่น้องเนาะคุณพี่น้อง วันนี้ก็ถ่ายให้เห็นตามที่เห็นนั่นแหละเนาะหมายถึงตามที่เราไปจ้ะพ่อลูกเพิ่นจอดคุยแล้วก็สอนกันว่านั่นนู่นนี่มันก็คือได้ ได้เห็นธรรมชาติได้สูดอากาศเย็นๆ แล้วก็หอมดอกไม้พี่น้อง ดอก bluebell นั้นหอมหอม หอมออกมาจากในป่านั้น พี่น้องคะ
What's exactly look? What's that flying in the sky?
The aeroplane.
ธรรมชาติสวยงาม
Yeah.
ยิ่งตอนเย็นๆแบบนี้
The, uh, the farm.
มันแบบว่ามันเย็นดี มันไม่ร้อน มันไม่หนาวเนาะ แค่ว่าเราถ่ายวิดีโอมันไม่สวยเท่านั้นก็ไม่เป็นไร วันหลังเนาะทรายจะพาไปตรงที่มีดอกบลูเบลเขาให้ชมแบบว่า เดินเข้าใกล้ๆเลยเนาะเขาจะจัดให้คนชม
Tiny.
ช่วงนี้มันจะออกเยอะ เป็นช่วงสปริงพี่น้องคะเขาจะออกในช่วงเดือนอันนั้น ปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภานี้จะออกเยอะค่ะบลูเบลพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็จะมีอะไรนะเมลี่ forget me not ด้วยเนาะมิลิกเนาะเมลี่
Not.
forget me not forget me not เป็นดอกอันนั้นตัวเมลี่ Prince ไอ้ไดอาน่าชอบเขาว่า
Oh,
เป็นดอกไอ้
princess.
อย่า princess แม่ <laughs> แม่หรือหลง
Not a boy.
เจ้าหญิงไดอาน่าเขาเขาเป็นดอกที่เขาโปรดปรานก็คือ forget me not ต้นนี้เด็กน้อยชอบเล่นกันพี่น้อง น้องไม่ชอบเล่นไปจะไปให้ เอาไปติดเสื้อเขาพี่น้อง เอาไปติดเสื้อเพิ่น
I stick it on.
<laughs> เอลี่เห็นไหม ไปเอาไปโยนใส่เลย เอ้ย <laughs> มันจะติดพี่น้อง มันจะติด
That's yours.
มันเหนียว เขาเรียกอะไรนะ sticky อย่างคนนี้ <laughs> เฮ้ยไมเคิล what you call that one ไมเคิล
Sticky bud.
Sticky boot.
Yeah, sticky.
Sticky boot. แมรี่โยนมาถึงเลย
Come on.
เห็นไหม มันจะมีที่ให้ข้าม นะพี่น้อง คนที่นี่เขาจะรู้กันเลย
The river where the little goblin lives.
เห็นไหม
Through the jungle.
นี่ทางนี้เดินได้ ทางนี้เดินได้สินะคะ มีให้คนข้าม เดินไปพี่น้องค่ะ เขาจะรู้เลยว่าทางไหนไปได้ เขาเรียกอะไรนะลูก
Clovers.
ฮะ
Clovers.
ว่าแม่ว่ามันโควิด
<laughs> Clovers. If you find a four-leaf clover, you'll be very lucky.
เออ มันจะมีสามใบทุกอันเลย
Once someone in our school found a four
Yeah. เพิ่นว่าถ้าคุณหาที่มีสี่ใบได้ แสดงว่าคุณโชคคุณจะโชคดีเพิ่นว่านะคะ อันนี้คือเป็นคำบอกเล่าคำเล่นๆกัน เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นสามใบแบบนี้สามแฉกเนาะพี่น้อง
Put your kiss on me.
ข้าวสาลีงามๆตัวนี้ไหมบอกข้าวสาลี ถ้าเป็นทรายทรายดูไม่ออกหรอกว่าเป็นข้าวอะไร เพราะไมเขาเป็นชาวนาที่เขารู้นะพี่น้องเห็นไหม งามที่ตรงนี้จ้ะ เดินออกไปนี้นะพี่น้อง ก็จะเป็นเส้นที่มาจากบ้านย่าทางนู้น เดี๋ยวพวกทรายเดินขึ้นไปนู่นเพราะรถจอดไปทางนู้นทรายจะถ่ายวิดีโอให้พี่บีโดยเฉพาะเด้อพี่บีเด้อพี่บีอยากเห็นบ้านหลังสุดท้ายทางนู้นที่ทรายเรียกว่าบ้านคนรวยแต่ก่อน เนาะที่ทรายพูดให้ฟังว่า อ่า เส้นสุดจากบ้านคุณย่าเนาะรถมาสุดตรงนั้น แล้วก็ไม่มีที่ไปเขาเดินอย่างเดียวนะจ๊ะคือหลังอยู่หลังอยู่ตรงนั้นบ้านหลังนั้น เขาเขาเรียกบ้านแบบว่าคนรวยนะจ๊ะ big house เขาเรียก big house นู่นจะทางนู้นมาจากบ้านย่าที่ทรายพูดสู่ฟังตรงขึ้นมาเนาะก็จะเป็น สุด ในนี้จ้ะ จะมีทางรถไปถึงสุดแค่นี้ นอกนั้นก็จะเดินไปเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ นั่นจะบ้านขวามือเป็นบ้านใหญ่เนาะ ทรายเคยเข้าไปส่งไปรษณีย์กับคุณย่า
Which is the shortest way?
ไปนู่นก็คือเป็น บ้านเขาเข้าไม่ได้เนาะทางเดินของคนไปทางนี้จ้ะสุดแค่นี้ทางรถนี่แหละบ้าน นี่บ้านคนรวย big house พี่น้อง นี่เขาจะเขียนว่า public นะคะ public คือไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนู้น นี่เขาก็เดินได้พี่น้องค่ะ ทางนั้นเข้าไปไม่ได้ เป็นทางเข้าบ้านเขา นี่แหละพี่บีที่พี่บีบอกว่าถ่ายให้ดูหน่อยบ้านคนรวย ขวามือซ้ายนี่แหละจ้ะเนาะพวกสายมาส่งอันนั้น กับย่าส่งเขาเรียกว่า Village News ก็คือข่าว ข่าวเกี่ยวกับหมู่บ้านเขาจะรวมกันประมาณสิบหมู่บ้านหรือกี่หมู่บ้านไม่รู้ก็จะมีข่าว ประจำหมู่บ้านทุก เดือนหรือทุกสองเดือนทรายก็จำไม่ได้เนาะพวกทรายเคยมาส่ง นั่นหลังด้านด้านหลังทรายนะพี่บีทรายไม่ได้ถ่ายแบบบ้านเขาตรงๆอะนะจ๊ะทรายก็เลยถ่ายแบบว่าถ่ายตัวเองเนี่ยแหละก็เป็นคือน่ะอยู่ด้านหลังนั่นคือบ้านคนรวยเนาะพี่น้อง บ้านหลังนั่นแหละเขาจะมีอันนั้นด้วย เขาจะมีสระว่ายน้ำมีนู่นมีนี่เนาะพี่น้องคะ หลังใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนี่หลังสุดท้ายของหมู่บ้าน รถก็จะไปไม่ได้ทางนี้พี่น้อง นี่ ก็จะมาไม่ได้มีแต่ทางเดินจ้ะ ว่า
Mama,
อะไรลูก
there's a robot.
อ๋อ <laughs> ให้ตัดหญ้าลูก robot ตัดหญ้าเห็นไหมเขาใช้ robot นี่ นู่น
Can I have one?
<laughs> Robot เอาไว้ตัดหญ้า
Mom, can you have one?
โอ้ย ของเราพื้นที่น้อยๆแม่ตัดเองก็ได้ คนเดินมาใส่บอกว่าไปก่อนเลย พวกฉันเดินเช้าสันเพิ่นมากับหมาเพิ่นนี่คือเป็นที่ของเขาเจ้าทั้งหมดเลยย่าเขารู้จักกันนะคะเต็มนี่แหละหมายถึงบ้านคนรวย หลังทางนู้นนู่นนู่นเห็นแต่ทางนู้นเนาะ นั่นละแถวนี้ลงมานี่เป็นที่เขาหมดเลยย่าพา เบิ่งหมาเข้าเจ้าบ่อยากไปพี่น้อง <laughs> กินอะไร กินขี้วัว เดินเข้าไปในนั้นมันก็จะมืดหน่อยนะพี่น้อง เพราะมันเป็นป่าเราจะถ่ายให้ดู กลับหลังไปนู่นแหละเนาะ ไปนู่นที่สายถ่ายตะกี้นี่บ้านคนรวยเด้อพี่บีเด้อ ถ่ายให้พี่บีดูพูนเห็นแต่หลังคานะพี่น้อง เข้าป่าไปมันจะมืดซะหน่อย ไม่เป็นไร เพราะมันหกโมงแล้วนี่จ้ะพี่น้องขาก็ยังมีคนเดินอยู่เห็นปะอันนี้เป็น horse นะพี่ horse poo ก็คือขี้ม้านะเห็นไหมจะมืดกว่ากัน เขาจะขี่ม้าจ้ะพี่น้องเขานิยมขี่ม้า
Are they real?
มีแต่ป่าเลยพี่น้อง แถวนี้มีแม่ชีอยู่ด้วยนะเพราะเดินตรงขึ้นไปนี่เป็นขวามือเป็นที่พักของแม่ชี อุ้ยหอมกระเทียมป่าพี่น้อง หอมมากๆ นี่ไง ไมเคิล this forget me not.
Yeah.
Forget me not ถ้ารวมตัวกันเยอะๆ แล้วแดดดีๆ นี่สวยจ้ะ มันจะออกสีน้ำเงินอ่อนๆ นะพี่น้อง Forget me not ถ้าแดดออกสวยมากมองไปเห็นหมู่บ้านพี่น้องทางนู้น สวย แถวนี้เป็นโรงแรมค่ะ ขวามือนี่เป็นโรงแรม แต่ตรงมีจอดรถให้คนมาเดินเนาะด้านซ้ายมือ จะจบคลิปการเดินตอนเย็นๆให้ดูนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องว่าช่วงเย็นๆมันเป็นยังไง น้องไปรีดูดอกไม้
แม่
จ้า
นั่งได้ไหม
อู้ดอกอันนั้น ดอกอะไรนะลูกเขาเรียก cherry blossom
แม่หักได้ไหม
ไม่ได้ค่ะนี่แหละพี่น้องแล้วเจอกันใหม่ได้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย